สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมอ่ะผมทำคลิปวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนปีหกหกอ่ะบ้านผมเพิ่งจะหมดฝนจริงๆก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูกรีนโอ๊คอายุ สามสิบหก วันครับว่า มันเป็นแบบไหน เพราะช่วงที่ผ่านมาเราเจอปัญหาแบบผักยืดอะไรต่างๆเนาะเยอะแยะมากมายอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับมาดูกรีนโอ๊คกันหน่อย เดี๋ยวพามาดูตัวกรีนโอ๊คตัวนู้นเป็นกรีนโอ๊คนะฮะในรุ่นเดียวกัน อันนี้เป็นกรีนคอรัล แล้วก็ตรงนี้เป็นฟินเล ที่หายแหว่งๆนี่คือผมเก็บไปนะ นี่อย่างตัวนี้ก็เก็บไปก่อนอายุเหมือนกันกรีนคอรัล ตอนนี้อายุ สามสิบหก วันครับวันนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยแต่ผมเริ่มเก็บตั้งแต่ อายุ สามสิบสี่ วันเนี่ยเก็บไปบ้างแล้ว อันนี้เป็นกรีนโอ๊กนะฮะ แน่นเลย ผม จะให้ดูรากหน่อย โอ้โห ปุ๋ยเหมือนเกือบจะหมดเลย เนี่ยก็อายุเก็บเกี่ยวแล้วนะฮะ คือน้ำเขาลดก็เรื่องของเขาไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่า ผักเขาก็จะกินน้ำกินปุ๋ยไปปกติเนี่ย อย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเจอปัญหาคือกรีนโอ๊กยืดเนาะ ก็คือแสงมันไม่พอ ตรงนี้ผมก็เลยตัดสินใจเนี่ยเอาด้านข้างออกเลย ปลูกปล่อยแบบนี้เลย และช่วงที่ผ่านมาก็ปัญหาราใบจุดด้วยเนาะ นี่ฮะ สภาพรากผมถือว่าไม่สวยนะฮะเนี่ย แต่ว่าตัวต้นเขาเริ่มไม่ยืดแล้วในส่วนตรงนี้ อายุเดียวกันกับคอรัล คอรัลยัดรากสวยกว่า นี่ฮะ ตรงนี้ ช่วงนี้กรีนโอ๊กที่บ้านผมนะกรีนโอ๊กจะโตเร็วกว่าเรดโอ๊กนี่ นี่ผมเก็บไปเมื่อกี้ ผมเลยเอ้ยเก็บแล้วทำคลิปหน่อย เดี๋ยวกรีนโอ๊กหมด เดี๋ยวเรดโอ๊กหมด รุ่นนี้ไม่มีคลิป นี่ฮะ ราก เป็นแพเหมือนฟองน้ำเลยทีเดียว อ้าว เดี๋ยวก่อนนะฮะ มือเดียว มันจะทับเนี่ย มันจะทับใบ น้ำหนักตอนนี้ สามสิบหก วันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณต้นละสองขีดนะครับ ไม่ได้ มันจริงๆ ถ้าได้สัก สามสิบแปด สามสิบเก้า วันในช่วงนี้ของผมน่าจะได้อยู่แบบสองต้นห้าขีด ได้อยู่ แต่เนี่ยมันมันแค่เกือบนะ มันมันยังไม่ถึงอ่ะ อ่ะต้นอ่อนต้นแก่มันดูเอา ดูรากดูใบล่าง นี่ ใบล่าง ช่วงที่ผ่านมาตอนต้นเล็กเนี่ย มันเริ่มมีราใบจุดแล้ว แล้วทีนี้ ผมก็เลยตัดสินใจ เอาด้านข้างออกเลย ให้โดนแดดจังๆ แล้วประกอบกับฝนไม่ตกแล้ว หมอกก็ไม่มี มันก็เลยทำให้ไอ้ราใบจุดเนี่ยหายไป นี่ฮะหนึ่งต้น ไซส์ประมาณนี้ อืม ประมาณสิบนิ้วได้อยู่ฮะ ถ้าหน้ากว้างเขาเนี่ย แต่ว่าเขาจะ แน่นเลย นะฮะ มือเดียว ผมจะต้องหยิกออก เพราะงั้นรากมันดึงไม่ออก เวลาผมขายเนี่ยผมไปทั้งรากเลยนะฮะ ผมเก็บไปทั้งรากเลย นี่ ค่อยๆ มือเดียวมันก็จะยากหน่อย นี่ฮะ เละเลยราก นี่ครับ ถ้าผักแก่เนี่ย สภาพเราก็จะดูออกครับว่ามันแก่เนาะ มัน มันดูแบบ หยาบหยาบกร้านกร้าน แต่เนี่ยดูไปเนี่ยคือมันรู้เลยว่าเออผักอายุน้อยมันอ่อน สอง ผมจะเก็บไปคือครั้งหิ้วไปครั้งละหนึ่งโล หกต้นก็ประมาณโลหนึ่งช่วงนี้ มัน ถ้ามันได้สักสามสิบแปดถึงสี่สิบวันเนี่ย ผมได้อยู่เลยนะ ต้นละสองขีดกว่าเนี่ย มันจะได้อยู่เลยสองต้นห้าสิบบาท อันนี้มันต้องสามต้นนะ เพราะว่า ต้นมัน น้ำหนักยังไม่ได้ แต่ว่าผมก็ต้องเก็บขายเนาะ เพราะลูกค้าผมไม่มีผักแล้ว ตัวเนี้ย ตรงเนี้ยโดนแดดแบบจังๆเลย สภาพราก เหมือนกันหมดนั่นแหละ แง้มดูนิดๆ เดี๋ยวคือถ้ายกออก มากเนี่ยมันจะทำให้ใบตรงเนี้ยมันโดนทับ หลังนี้ปลูกผสมผสานนะดูเนี่ยกรีนโอ๊ก กรีนคอรัล ฟินเล ดูรากไง เนี่ยถ้าผมเติมน้ำเต็มแล้วปลูกรากมันจะออกมาเงี้ย มันจะสวย โดนหนอนจัดการ นี่เป็นฟินเล ฟินเลผม ก็จะอยู่ประมาณตอนนี้น่าจะต้นละสองขีดนิดๆนะฮะ ในส่วนตรงนี้ ก็ไม่ได้ชั่งหรอก พามาดู ฟินเลก็กินน้ำหนักเหมือนกรีนคอสอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ค่อยกินน้ำนะ ฟินเลกินน้ำหนักเลย แต่ดูค่ะอ่อนๆนะเนี่ย แต่แต่ฟินเลแพ็คยากอยู่เขากรอบ โดนหน่อยโดนหน่อยนึงก็จะหัก งองแง อ่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนมาดูกรีนโอ๊กในช่วง จะเริ่มหน้าหนาว หนาวที่ไม่หนาวสำหรับบ้านผม อ่ะสำหรับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ ก็ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ ดูเป็นแนวทางครับ เจอปัญหาคอมเมนต์ถาม หรืออยากให้ผมทำคลิปแนวไหนเกี่ยวกับผักสลัด ก็คอมเมนต์ได้เหมือนกัน ผมจัดให้มันไม่ได้ยากหรอกสำหรับผมในการทำผัก เพราะผมทำเป็นอาชีพหลักอยู่แล้ว มาดูครับ เดี๋ยวดูกินของเราสวยๆเลยเนี่ย อ่อนๆเลย อันนี้น่ากิน ผักตลาดเหมือนกัน เขาขายโลยี่สิบสามสิบบาทเนี่ย แต่ผมกินของเราผมผมขายโลละร้อย มันต่างกันที่รสชาติครับ ไม่งั้นขายร้านอาหารญี่ปุ่นไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเขาก็ต้องการมาตรฐานแล้วก็คุณภาพ เราก็แค่ทำให้เขาในส่วนตรงนี้ ช่วงนี้ผักก็ยังไม่ได้โตเต็มที่หรอกนะครับ เพราะว่าผมต้องเก็บผักขายก่อนอายุ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ